ถวายทาน มีวัดอยู่วัดหนึ่งไม่ขอเอ่ยนามอยู่ที่ไหนก็ไม่ขอบอกแต่มีพระกับแม่ชีอยู่ร่วมวัดกันจำนวนหลายคนอยู่มาก็มีแม่ชีสาวเข้ามาบวชใหม่เป็นที่พึงพอใจของพระเอนลูกวัดมากพระแม่ชีแกเป็นคนสวยคนหนิ่งทุกๆเช้าก่อนออกไปบิณฑบาตหลวงพี่นึกพระหนุ่มลูกวัดที่มีความพึงพอใจในตัวแม่ชีใหม่ก็จะเดินผ่านหน้าที่พักของแม่ชีแล้วกล่าวคำคล้ายภาษาบาลีด้วยความสำรวมขึ้นว่ากะกากิกีใครหวงของดีตกนรกนาเป็นอยู่เช่นนี้หลายวันแล้ว แม่ชีใหม่ได้ยินเช่นนั้นก็นึกไม่ออกว่าของดีที่หลวงพี่ว่านั้นมันคืออะไรคิดอยู่หลายวันก็คิดไม่ออกสักทีจนอยู่มาวนหนึ่งจะมีผ้าป่าจากเมืองกรุงเข้ามาที่วัดเจ้าอาวาสก็ให้เหล่าแม่ชีในวัดออกไปตลาด หาซื้อของมาเตรียมการต้อนรับคณะผ้าป่าจากเมืองกรุงแม่ชีใหม่ก็ได้ออกไปตลาดกับเขาด้วย ในขณะที่กลุ่มแม่ชีเดินผ่านกลุ่มของเด็กหนุ่มวัยรุ่นที่นั่งจับกลุ่มคุยกันนั้นแม่ชีใหม่ก็ได้ยินเสียงวัยรุ่นในกลุ่มนั้นพูดกับเพื่อนว่าโอ้โหดูแม่ชีสาวคนที่เดินรั้งท้ายชีดูก้นบะหึ่มตะโพกก็ใหญ่โตอย่างนี้ของดีคงจะใหญ่น่าดูเลยนะเพื่อนก็ถามว่าของดีอะไรวะคนพูดก็ตอบว่าของดีตรงหว่างขานะสิไอ้โง่แม่ชีได้ยินดังนั้นก็ถึงบางอ้อทันทีเข้าใจในความหมายที่หลวงพี่กล่าวแล้วจนกระทั่งวันรุ่งขึ้นก่อนที่จะถึงเวลาที่พระออกบิณฑบาตแม่ชีก็ออกมากวาดลานหน้าที่พักคอยพอได้เวลาหลวงพี่นึกก็เดินผ่านมาแล้วกล่าวเหมือนเดิมว่ากะกากิกีใครหวงของดีตกนรกนามาครั้งนี้หลวงพี่ยังไม่ทันจะพูดจบประโยคดีแม่ชีก็พูดสวนขึ้นมาทันทีด้วยอาการเหนียมอายว่าขาขาขี่ขี่ไม่เว้นรูขี้ยกให้ถวายทาน